เมื่อก่อนมันที่เท่าไหร่ขึ้นลง
อันนี้คืองวด งวดก้อนกับสิบหกกรกฎาคมตัว
ออกยังลง
โอ้จำไม่ได้ สิบหกกรกฎาคมออกเอ่อ สี่ศูนย์ห้า ข้างล่างออกห้าสาม หนึ่งสิงหาข้างล่างออกหนึ่งสี่ ข้างบนออก ออกเอียง
ที่เรียกว่าเดี๋ยวก่อน
ห้าเก้าสี่ โอ้เข่าไปสี่หนึ่งแล้วเนี่ยเข่าสองตัวแล้วเนี่ย อ๋อ
อันนี้มันเลขว่าหลายตัวผมเลยเนาะ
เข่าสองตัว มาดูงวดนี้เด้อ ต่องวดนี้งวดวันที่สิบหก มีหก มีแปดมีห้า <laughs> เอา ผู้ใดเห็นตัวใดก็เบิ่งพิจารณาเอาเด้อ มีหกมีแปดมีห้าปฏิทินจีนนะฮะปฏิทินเงินล้านนะครับนะ แกะรหัสดีๆถอดรหัสดีๆมีโชคมีลาภนะครับนะ อ่าบางคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็เพราะปฏิทินนะฮะนะ อย่ามองข้ามเด้อสิบหก ผมเห็นสองแปดห้า อ่าอันนี้ของงวดที่แล้วเนาะ อืมสองแปดห้า
อันนี้เนี่ยผมเวสสุวรรณเนี่ย เขาคนโบราณนั่น
เดี๋ยวมาดู ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ
เดี๋ยว
โอ้หนึ่งสี่ มีหอดหนึ่งสี่มีหอดเก้าสี่ โอ้เข้าบนเข้าล่างเลย ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ตัวแดงๆเก้าสี่ เก้าสี่หนึ่ง หรือเก้าสี่ศูนย์ ของงวดต่อไป บางคนเขาจับรวมกันนะฮะนะ เห็นไหมครับสี่เก้าห้านะเห็นไหมนะเก้ากับห้า จับรวมกันระหว่างซ้ายขวานะฮะ ก็คือ มองฝั่งซ้ายจะเป็นเก้าสี่หนึ่งฝั่งขวามือจะเป็น เก้าสามหนึ่งเนาะเก้าสามหนึ่ง เอ้ยห้าสามหนึ่ง เขาจับมารวมกันนะคือยำหมดอ่ะ เขาจับจับคู่ก็จะเป็น สี่เก้าห้าห้าเก้าสี่บางคนเขาเล่นนะฮะสี่หนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะฮะเอางวดนี้ก็ยำส่วนที่เหลือเนาะ มันเหลือตัวไหนบ้างก็ยำลองดูนะฮะ โอเคเนาะ อันนี้ผมเห็นเขายำนะเขาถูกนะฮะนะ แล้วแต่คนมองนะฮะเอาดูที่เขาแกะรหัสให้แล้วนะฮะ
เวสสุวรรณฉบับนี้ถูกถูกดูอยู่แล้วลุง
มีเด่นห้ากับสามเนาะ มีเก้าห้าสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้านะฮะ สามก็จะเป็นเก้าสามสองสามศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสาม
หนึ่งสามวิธีโอเลข ตรงกันด้วยกัน
โอเคนะท้าวเวสสุวรรณ ตามนี้เนาะ สองฉบับ ให้ดูใหม่ งวดวันที่หนึ่งเข้าบนเข้าล่าง หนึ่งสี่เก้าสี่ อันนี้งวดวันที่สิบหกสิงหานะฮะ มีเก้าห้าสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า เก้าสามสองสามศูนย์สามหนึ่งสามนะฮะแรมสี่ค่ำเดือนแปดเอ้ยเดือนเก้า หวยออกวันยัง วันอังคารนะฮะ วันอังคาร ตามนี้เด้อ
เอาสุยางมาสุดเลย
เออ จุบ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 
เอามันสุยางโลด
อ่าไปยำในส่วนที่เหลือ เพื่อมีโชคมีลาภ
อันนี้เงียบอันนี้มีเด็กของเขาบ่ อันนี้คือสิว่า
เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางบางคนก็ มีโชคมีลาภเพราะดูปฏิทินนะไปหยิบจับลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะเป็นแรงบันดาลใจนะฮะโอเคเนาะท่านผู้ชม ตามนี้เนาะ
พี่บอย